ป๋อ ณัฐวุฒิทนมานานประกาศชัดไม่ขอร่วมงาน ประกาศชัดไม่ขอร่วมงาน ป๋อ ณัฐวุฒิทนมานานรับเอือมพฤติกรรมนักแสดงรุ่นน้อง อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มในดวงใจสาวๆหลายคนอย่างป๋อ ณัฐวุฒิสกิจใจ นักแสดงพิธีกรที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ล่าสุดหนุ่มป๋อได้ร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์ในรายการโดยมีบางช่วงบางตอนเล่าเรื่องราวชีวิต ในวงการบันเทิง ยี่สิบสาม ปีทำงานแล้ว ไม่ชอบใครบ้างมีไหม หนุ่มป๋อเปิดใจบอกว่า มีต้องบอกว่าไม่บอกว่าเป็นใครแล้ว กันนะอารมณ์เหมือนไม่อยากทำงาน ไม่อยากเล่นละครกับคนนี้เลย เพราะมันไม่ตั้งใจเลยเล่นไม่ได้มีคนบรีฟแล้ว ก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้นอกรู้หลังอะไรเลยดีกว่าถึงขั้นเคยพูดกับผู้ช่วยว่าเบรกให้น้องไปฝึกอ่านบทก่อนไหมสักหนึ่งเดือน เจ็ดถึงแปด เทคตลอดเวลาก็เหนื่อยเขาไม่ตั้งใจเล่นไงเราเก็บความไม่ชอบคนนี้ จนละครจบผ่านไปเรียบร้อยมาวันนี้ย้อนคิดเด็กก็คือเด็ก มันมีเรื่องการเรียนโปรเจกต์มีแฟนงอนแฟนหรือเปล่าทุกวันนี้เราเลยเข้าใจว่าวันนั้นเราอาจจะเหมือนศูนย์รวมจักรวาล พระอาทิตย์แต่เราไม่ได้ทำร้ายใครและเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่หลายคนต่างอิจฉาในการครองรักกันยาวนานถึง สิบแปด ปีของป๋อ ณัฐวุฒิสกิจใจ และเอพรทิพย์สกิจใจ ซึ่งป๋อเอได้เปิดหมดเปลือกถึงความสัมพันธ์ที่ยาวนานถึง สิบแปด ปีว่าเบื้องหน้าที่เห็นกันว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แต่จริงๆแล้ว ทั้งคู่เคยผ่านช่วงเวลาที่ดีและยากมาด้วยกัน โดยป๋อเอเคยถึงขั้นอย่าขาดกันมาแล้ว เพราะนิสัยของแต่ละฝ่ายจนในที่สุดก็กลับมาจดทะเบียนและปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง ช่วงครุขระเป็นช่วงตอนที่มีลูกคนแรก เพราะเรายังไม่เคยมีลูกกันมาก่อนแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่รู้ว่า เราจะทำยังไงพอเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อไป เพราะเราเป็นพ่อแม่มีใหม่ เราไม่รู้ ก็ไม่ลงรอยเพราะฉันคิดแบบนี้เธอคิดแบบนี้ทำไมไม่คิดแบบฉัน ทำไมไม่คิดแบบเธอจนคิดว่าต้องหยุดมีขอย่างที่พี่ป๋อเคยบอกว่าสายตามันเปลี่ยนไป คือเขาจะเป็นผู้ชายที่หัวโบราณเขาต้องคิดเสมอว่าในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาว่าเป็นสิ่งที่เขาวางแผนแล้ว ก็ถูกต้องแล้ว ก็เลยต้องเงียบพอเงียบก็จะผิดว่าทำไมไม่พูดพอพูดก็ว่าทำไมถึงเรากับลูกค่อนข้างสนิทกันข้อดีคือเขารักเรา คือถ้าไม่รักเขาก็คงไม่เป็นแบบนี้ ไม่เจ้าระเบียบทั้งหลายทั้งปวงคือเกิดจากความรัก ทุกวันนี้ก็ทะเลาะกัน น้อยลงมากหลังจากจดทะเบียนหย่าซึ่งทางด้านป๋อ ณัฐวุฒิก็ยอมรับกลายเป็นคนรักและชมแต่ภรรยา